ย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีที่ผ่านมา หญิงตัวเล็กๆ ชื่อว่าล่า ที่อาศัยอยู่ชุมชนทุ่งฮ้าง ตำบลทุ่งพึ่ง อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง แบกความทุกข์ร้อนใจจากความขัดสนภายในชุมชน อันเกิดมาจากความแห้งแล้ง เดินทางมุ่งสู่จังหวัดชลบุรี เมืองใหญ่ริมทะเล ล่าเก็บเล็กผสมน้อย เอาแนวความคิดและจินตนาการของสินค้าที่ระลึกริมหาด มาต่อยอดเป็นแรงบันดาลใจ สู่ผลิตภัณฑ์จากเมล็ดมะค่าของกลุ่มหัตถกรรมทุ่งฮ้าง เม็ดมะค่าที่เคยไร้ค่าในชุมชน ถูกปั้นแต่งและบรรจงร้อยเส้น ถักทอจนกลายมาเป็นเครื่องประดับตกแต่งที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์เป็นที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร แรงบันดาลใจของล่าในวันนั้น จุดประกายฝันสู่การเริ่มต้น และปลดแอกความทุกข์เข็นที่ความแห้งแล้งของที่นี่ได้เคยบั่นทอนความสุขไปทุกหัวไร่ปลายนา
ผมอยู่กับพี่ล่านะพี่ล่าพี่ล่าครับตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนอะไรตำบลอะไรที่ไหนฮะ
เจ้า ชุมชนบ้านทุ่งฮ้างค่ะตำบลทุ่งพึ่งนะคะอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางค่ะ
ทุ่งฮ้าง ครับทุ่งฮ้างนี่เห็นบอกว่ามีการทำผลิตภัณฑ์จากเมล็ดมะค่านะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้เราขอไปชมศูนย์หน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะค่ะ
โอเคครับผมไปดูกันครับ
พาไปดู
ทุ่งฮ้างหรือทุ่งร้างในภาษาไทยกลางหมายถึงทุ่งที่แห้งแล้งและรกร้าง ในอดีตนั้นบ้านทุ่งฮ้างขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรครับ แต่ปัจจุบันจากหมู่บ้านที่แห้งแล้งและรกร้าง คนในชุมชนบ้านทุ่งฮ้างเองได้ผันตัวมาสู่การเป็นหมู่บ้านแห่งการท่องเที่ยว และเป็นที่รู้จักมากขึ้น ผ่านผลิตภัณฑ์อันเป็นเอกลักษณ์ที่ถูกแปรรูปจากวัตถุดิบภายในชุมชน เครื่องประดับอันสวยงามที่แม้แต่ชาวต่างชาติเองถึงกับต้องร้องว้าว วันนี้ผมขอพาคุณผู้ชมไปยนแหล่งผลิตกันให้ถึงที่เลยครับ
อำเภอนะคะ
อืมประธานโครงการ
พี่แทนค่ะ
ครับอันนี้ที่เราเห็นนี่คือเป็นเม็ดมะค่าหมดเลยนะฮะ
ค่ะเป็นเม็ดมะค่าหมดเลย แต่ว่าเราจะเอามา
เอามาจากไหนอะพี่
อันนี้เม็ดมะค่านี้เอามาจากในป่าค่ะ
ในป่าของชุมชนเราเหรอ
ค่ะในชุมชนเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดู
อ๋อเหรอแสดงว่าเมล็ดในชุมชนเรานี่มีต้นมะค่าอยู่เต็มเลยเหรอ
<laughs> เต็มค่ะมีในป่าเยอะค่ะ
อืม ครับโอ้
ก็ก็ใช้ได้ทั้งปีอะค่ะ
ความเป็นมาของไอ้กลุ่มหัตถกรรมทุ่งฮ้างนะครับ ก็เริ่มจากแม่บ้านนะฮะได้มีโอกาสได้ไปดูศึกษาดูงานในปีประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปเที่ยวทะเล เห็นพวกชาวเลเขาเอาผลิตภัณฑ์วัตถุดิบจากทะเลมาทำเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป ก็กลับมาที่บ้านก็ คิดว่าบ้านท้องถิ่นของเราเนี่ย มี วัตถุดิบอะไรที่สามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เหมือน ทางใต้ทางทะเลบ้างก็นำเม็ดมะค่ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตอนแรกก็ทำเป็นโมบายมูลี่นะฮะเป็นทำเป็นของใช้ก่อนนะฮะ แล้วก็พัฒนาสินค้ามาเรื่อยๆเป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องแต่งกาย เป็นพวก กำไลข้อมือต่างหูสร้อยคอนะฮะมีเข็มขัดมีทั้งหมดครับเป็นเซ็ตเครื่องแต่งกายนะครับผม
เม็ดมะค่าหรือเม็ดมะค่าโมงได้มาจากต้นมะค่าที่ถูกปลูกโดยชาวบ้านและขึ้นเองตามธรรมชาติ ยืนต้นกระจัดกระจายทั่วชุมชน จากต้นมะค่าโมงที่มีจำนวนมากและเป็นแค่ต้นไม้ที่ให้ได้เพียงความร่มเงา กระทั่งกลายมาเป็นต้นไม้ที่สร้างเศรษฐกิจ แปรรูปเม็ดมะค่าเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศ สร้างเม็ดเงินให้ได้หล่อเลี้ยงผู้คนทุ่งฮ้าง จนสามารถลืมตาอ้าปาก และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ถึงปัจจุบัน
โอ้ประธานฮะ
จะ
นี่คือต้นมะค่าเหรอที่เราเก็บในชุมชนนี่แหละฮะ
จะ เนี่ยเนี่ยใช่ใช่
ครับต้นมะค่า
ต้นไหน
ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยลูกของ
ฮะต้นใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ต้นใหญ่มากเลยเนาะ
มันอยู่ข้างบน ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ
แล้วเราเก็บยังไง
เราจะเก็บนี่นี่ข้างล่างเนี่ย
เก็บกับพื้นอย่างนี้เลยเหรอ
กับพื้นเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เอาเอามาจากดินเลย
อ๋อผมนึกว่าเหมือนเขาสอยต้นมะนาวมะพร้าวอะไรไม่ใช่เหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ ไม่ค่ะเก็บที่มันร่วงมาจากดินอย่างนี้เลย
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ อ๋อเออผมเห็นอยู่แล้วเอออย่างนี้อย่างนี้อืมอืมเก็บอย่างนี้เลยเนาะ
ไหนไหน อ๋อค่ะค่ะ
อย่างเงี้ย
มา
อืม
มาเก็บนี่ข้างหน้า
มาใส่เลยเนาะ
อ่า
จากดินเอาให้เป็นดาว
อ๋อจากดินให้เป็นดาวเออใช่ซึ่งคำนี้ผมรู้แล้วเพราะว่าจากดินจริงๆ
ค่ะ จากดินให้เป็นดาว <laughs> จากดินค่ะนี่นี่ค่ะนี่
จากอย่างนี้นะฮะคือไปขายหลักร้อยหลักพันเนี่ยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะตอน
ฝังอยู่ในดินในเงี้ย
ครับ
ตอนทำใหม่ๆ ก็บอกว่าที่ล่าก็จะไปเก็บที่ต้นที่สวนเนาะ
ครับ
ไปสวนมีต้นใหญ่มากเลยนะ
อ่าฮะ
ก็ไปเก็บปุ๊บครั้งแรกก็บอกว่า เนี่ยต้นมะค่า
อืม
อยู่ในป่านะไม่มีคุณค่าเขาเหยียบย่ำแล้วไฟมาก็ไหม้หมดเลย
ครับ
อันนี้จะเก็บไปทำให้เป็นดาวนะขอให้ได้ไปถึงเมืองนอกเมืองนาเมืองกรุงเทพนะอะไรอย่างเงี้ยขอให้ทำแล้วขอให้ได้ขายนะ
อ่าอ่า อ่า ครับ
มันก็จริงนะเป็นศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
เนาะ อ๋อแล้วฝรั่งจะรู้ไหมนะว่าต้นสายต้นต้นทางของมันคือเรามาเก็บอย่างเงี้ยเนาะที่มันหล่นลงมาเออสวยมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ นี่ไง ค่ะ นี่
อ๋อนี่คือต้นมะค่านะฮะต้นใหญ่มากเลย
ค่ะ ต้นใหญ่มาก
แล้วก็มีโดยรอบของชุมชนหมดเลยเนาะ
มีมีเยอะ
ค่ะ มีในป่าเยอะ
ครับ
ยิ่งยิ่งยิ่งเข้าไป
มากค่ะ
อืม
ในป่าลึกๆยิ่งมีเยอะ
อันนี้คือต้นใกล้ๆ
นี่คือแบบ
อ๋อนี่ต้นต้นแบบ sample sample นะ
เออเปิ้ล
เปิ้ลๆค่ะ
อืม
ใกล้ๆอ่ะ
อ่ะโอ้โหมันก็เยอะมากเลยเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันเก็บต้นเม็ดมะค่าตรงนี้กันสักครู่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ต้องเอาเอาหัก
ผมและพี่ล่ารวมถึงประธานกลุ่มบรรจงเก็บเม็ดมะค่าที่ตกอยู่ใต้ต้นมะค่าริมทางก่อนจะหอบหิ้วใส่ตะกร้าหวายกลับไปที่กลุ่มอีกครั้งเพื่อเรียนรู้และได้เห็นกับตาว่าคนที่นี่เขาทำกันอย่างไรให้เม็ดมะค่าริมทางกลายมาเป็นเครื่องประดับราคาสูงจนสามารถบินลัดฟ้าไปวางจำหน่ายที่ต่างประเทศได้
แบบเป็นอบอุ่นแบบชุมชนนะมาอยู่แวดล้อมด้วยกันแล้วทำงานร่วมกันอืมเป็นไงบ้างครับอันนี้คุณนี่แม่อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนพี่เกดป้าเจิดก็จะเป็นงาน นี่แม่เจิดค่ะแม่เจิด
แม่เจิดแม่เจิดรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้ทำนี่เป็นฝ่ายอะไรฮะเนี่ย
<laughs>
เหรอ
เออ
อ๋อนี่นี่ทำมากี่ปีแล้วครับแม่เจิด
เออ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยสิบ
สิบปีหมุนอย่างเดียวเนี่ยนะ
สิบแปดปี
อ๋อเหรออ๋อโอ้มีหลายอย่าง
เออแม่เจิดแม่เจิดจะเป็นงานถักนี่นี่พี่อ้อยพี่อ้อยเป็นคนหมุนหัว
อืมพี่อ้อย
ค่ะ
อ๋อโอ้โห
อย่างงานปักเนี่ยแล้วแต่เขาจะตกแต่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยจะ
ครับ โอ้สวยอ่ะ
มาแต่งมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะ
นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นใส่คล้องคอนะ
คล้องคอค่ะ
อืมเนี่ยสวยมากเลย
สินค้าแปรรูปจากเม็ดมะค่าชุมชนทุ่งฮ้างที่บางชิ้นสร้างมูลค่าสูงถึงหลักหมื่นได้สร้างความตื่นใจให้กับผมเป็นอย่างมากการมาที่กลุ่มหัตถกรรมทุ่งฮ้างของผมในวันนี้ทำให้ได้สัมผัสกับแววตาแห่งความสุขของคนทุ่งฮ้างที่กลบความรู้สึกทุกข์ยากในอดีตให้หายไปแทบหมดสิ้น หลุดจากชุมชนทุ่งฮ้างบนเส้นทางสายหนึ่งหนึ่งห้าลำปางแจ้ห่มห่างจากตัวเมืองลำปางราวห้าสิบสองกิโลเมตร วัดพระบาทปูผาแดงนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอแจ้ห่มและจังหวัดลำปาง ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นสวรรค์บนดินที่นักท่องเที่ยวทุกคนต่างยกย่องให้เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand กันเลยทีเดียวครับ และเช้าวันนี้คุณเอ็ดดี้ได้มุ่งหน้าไปยังที่นั่นเพื่อไปกราบนมัสการและเที่ยวชมให้เห็นกับตาว่าสุดยอด unseen ของอำเภอแจ้ห่มนั้นสมกับคำล่ำลือเพียงใด
ทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มนะครับเป็นอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดลำปางที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆทีเดียวนะครับและขึ้นชื่อเรื่องของน้ำปูครับที่นี่น้ำปูดีจริงๆนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้พาทุกท่านนั้นมาทานน้ำปูครับเราจะพาทุกท่านนั้นมาเที่ยวสถานที่เที่ยวที่มีความวิจิตรการตานั่นคือวัดพระบาทปู่ผาแดงหรือว่าวัดพุทธบาทสุทธาวาสนะครับซึ่งวันนี้เรามีนัดกับท่านสจหนุ่มนะครับท่านสจจะพาเราไปเที่ยวชมอะไรบ้างติดตามกันได้เลยครับ
จากปากทางเข้ามาราว สอง กิโลเมตร คุณเอ็ดดี้ก็เข้าสู่เขตวัดพระบาทปู่ผาแดง ซึ่งวันนี้แววมาว่าได้นัดไกด์กิตติมศักดิ์ที่จะพาเราเที่ยวชมภายในวัด นั่นคือสจหนุ่ม แล้วก็หนุ่มสมชื่อจริงๆครับ โดยสจหนุ่มนั้นได้นำทัพคนในพื้นที่มาบอกเล่าเรื่องราว และพาเยี่ยมชมวัดพระบาทปู่ผาแดงแห่งนี้กันครับ
สวัสดีครับสจครับ
ครับ
และนี่คือสจหนุ่มที่เรานัดไว้นะครับและวันนี้ทราบว่ามีผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่จะพาเราเที่ยวชมอีกนะครับ
ครับผม ครับผม
อยากจะให้แนะนำนิดหนึ่งครับ
ครับก็นี่คือพ่อปรีชานะครับผม
วันนี้ทั้งสองท่านนะครับจะพาเราเที่ยวชมวัดพระบาทปู่ผาแดงแห่งนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราอยากจะถามพ่อปรีชานะครับว่าความเป็นมาของวัดตรงนี้นะครับมีความเป็นมายังไงบ้างครับ
คือหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลนะครับคือเจ้าสำนักวัดอนันตโยพะเยา
ครับ ครับ
ท่านมาเห็นบนดอยนี้ช่วงปีสี่สี่
ครับ
ครับท่านเห็นว่าดอยเนี่ยดูแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะฮะและท่านนิมิตนิมิตของท่านว่าท่านมาเริ่มสร้างปลายปีสี่สี่
ครับโอ้ตั้งแต่ปีสี่สี่
ความเป็นมา ครับตั้งแต่มาสี่สี่
ยาวถึงปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับ
ท่านสร้างได้ประมาณแปดปีแปดปีกว่าครับถึงจะเป็นพระวัดพอสร้างวัดนี้เสร็จข้างล่างนี้เสร็จท่านก็ไปสร้างบนบนยอดดอย
ครับผม อื
ครับ
มครับผม
วัดพระพุทธบาทสุทธาวาสหรือวัดพระบาทปูผาแดงมีพระวิหารสร้างขึ้นอยู่ชั้นล่างสุดของวัด เรียกว่าวัดล่าง ซึ่งเป็นวิหารที่สร้างขึ้นด้วยพลังศรัทธาของหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล ประกอบกับเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระราชสมภพครบ สองร้อย ปี เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางคณะสงฆ์จึงมีมติให้สร้างวัดเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย จนหลายคนเรียกติดหูอีกนามของวัดนี้ว่าวัดเฉลิมพระเกียรติ และได้รับการจัดตั้งให้เป็นวัดณตำบลวิเชษฐนคร อำเภอแจ้ห่มขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาครับ
พระวิหารตรงนี้ถือว่าเป็นพระวิหารที่สวยงามแล้วก็มีความสงบเงียบอีกหลังหนึ่งบนวัดแห่งนี้พ่อพิชาครับ ตรงนี้ทำไมถึงสร้างวิหารหลังนี้ขึ้นมาครับสำหรับพระวิหารพระจอมเกล้าราชานุสรณ์เนี่ยครับ
คือหลวงพ่อท่านสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติรอสี่
ครับ
ซึ่งรอสี่นี่ก็ท่านเป็นผู้ริเริ่ม ทำ พระสายธรรมยุทธ์
อ๋อครับผม
นะครับ สองร้อยกว่าปีผ่านมาละ
ครับก็มีความวิจิตรสวยงามโดดเด่นนะครับ
ครับ ใช่ครับ
สำหรับพุทธศาสนิกชนที่ขึ้นมาประกอบศาสนกิจก็จะมากราบไหว้
ใช่
และใช้วิหารหลังนี้ทำกิจของทางศาสนา
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยคือพระเจดีย์สีทอง
ใช่ครับ
พระพุทธรูปสี่ทิศ
ครับใช่ครับ
นะครับอันนี้มีความสำคัญยังไงครับ
นี่คือจุดเด่นของวัด
อืม
พระบาทสุทธาวาสของเราก็จะมีพระประธานอย่างนี้นะหันหันไปไอ้ทุกทิศนะทิศเหนือทิศตะวันออก
ครับ ครับ
ทิศใต้และก็ทิศตะวันตก จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืม ฮะ
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นสี่ทิศนะครับ
ตอนที่หลวงพ่อสร้างเนี่ยท่านก็สร้างเพื่อเป็นสิริมงคลแก่แก่แก่ทุกทิศทุกทางนะผมว่านะผมคิดว่าอย่างนั้น
อื ม ครับ
ครับ
แล้วในพื้นที่ข้างบนมีอะไรที่น่าสนใจที่อยากจะพาพวกเราไปชมบ้างครับ
ข้างบนนี้คือจะเป็น พุทธอุทยานแล้วเนาะก็จะม
อืมี
ทั้งวิวสวยมากนะครับทั้งวิวแล้วก็มีทั้งเจดีย์มี
ครับ
มีพระ องค์ประธานที่เราจะต้องไปเข้าไอ้
ครับ
นมัสการ
ครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น unseen ที่สวยมาก
ครับ
นะครับ
วัดพระบาทภูผาแดงนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา เจดีย์จำนวนมากมายทั้งน้อยใหญ่ถูกนำขึ้นไปตั้งบนยอดหินตามแนวสันเขาหินปูนฝั่งด้านทิศตะวันตกของอำเภอแจ้ห่มซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยประมาณ แปดร้อย เมตรและสูงจากอำเภอแจ้ห่มเองประมาณ ห้าร้อย เมตรแน่นอนครับว่าบนวัดนั้นสามารถเห็นวิวทิวทัศน์แบบ landscape ของอำเภอแจ้ห่มได้กว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแสงที่ตกกระทบเจดีย์ขาวเปล่งสีนวลตัดกับท้องฟ้าสีครามในวันที่ฟ้าเปิดแม้นักท่องเที่ยวจะต้องปีนเขาที่สูงชันแต่ภาพที่เห็นเบื้องหน้าช่างงดงามจนหายเหนื่อยกันเลยทีเดียว
อยากจะขอเชิญนักท่องเที่ยวนะครับผมทั้งในจังหวัดลำปางและในประเทศไทยหรือว่าของต่างจังหวัด
ครับ
หลาย ๆ พื้นที่และรวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับผม
ครับ อืม
ก็มาท่องเที่ยว ในวัดพระบาทสุทธาวาสตรงนี้ครับผมเพราะว่าเป็น
ครับ
unseen ของ Unseen Thailand ของประเทศไทยอยู่แล้วครับผม
ครับมารับรองว่าจะว้าวแล้วก็ชอบแน่นอนนะครับโอ้โดยเฉพาะด้านหลังตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับเห็นเขาแบบ เด่นชัดนะครับเกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ครับผม
นะฮะมาที่แจ้ห่มนี่คือเสน่ห์ของแจ้ห่มครับ
ครับ